อยากเรียนรู้ไวความจำแม่น หัวแล่นไม่มีทางตันไหมมานี่เลย เดี๋ยวเล่าให้ฟังกับคอร์ส Fast Brain ที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกทุกลิมิต แล้วก็พิชิตได้ทุกเป้าหมายในชีวิต สวัสดีครับ ผมอาจารย์พี่ฟ้าใส พึ่งอุดม เป็น content creator และผู้ให้การศึกษาด้านฟิตเนส โภชนาการ แล้วก็สุขภาพมามากกว่า สิบเก้า ปี ปัจจุบันผลิตสื่อ Online มามากกว่า พันห้าร้อย คลิป และได้รางวัล Asia Influencer Award และ Thailand Influencer Award สาขาฟิตเนสและโภชนาการครับ คอร์สนี้มีชื่อว่า Fast Brain Fit Brain จำแม่นเรียนรู้ไวพิชิตได้ทุกเป้าหมาย เป็นคอร์สที่จะช่วยให้คุณ upskill เพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นทักษะในการใช้ร่างกายจิตใจแล้วก็สมองทำงานร่วมกันให้เราสามารถมี productivity สามารถที่จะทำงานได้ดี และก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เร็ว รวมไปถึงเทคนิคต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างเร็วก้าวกระโดดและสามารถพิชิตทุกเป้าหมายในชีวิตได้ คอร์สนี้เป็นคอร์สไฮบริดที่มีเนื้อหา Online เข้มข้น สามารถดูซ้ำได้ตลอดไป แล้วก็แบบ onsite ที่มาเจอหน้ากัน หนึ่ง วัน เพื่อทำเวิร์กช็อปกิจกรรมสนุกๆ ได้ลงมือทำจริงในหัวข้อเฉพาะทาง รวมไปถึงได้อัปเดตข้อมูลต่างๆ ในหัวข้อการพัฒนาตัวเองด้วย สิ่งที่คุณจะได้จากคอร์สนี้ข้อแรกเลยคือการอัปเกรดสมองให้ความจำดีเรียนเร็ว แล้วก็มีสมาธิ คุณจะได้เคล็ดลับในการ reskill หรือว่าพัฒนาตัวเองข้ามสายงาน เช่นจาก Marketing ไปเป็นโปรแกรมเมอร์ ได้วิธีการ upskill เพื่อให้คุณพัฒนาตัวเองได้เร็วและลึกแบบ T-shape สามารถต่อยอดได้กับอาชีพต่างๆ ไม่รู้จบ และยังมีเทคนิค Exam Prep เพื่อช่วยให้คุณสอบเก่งขึ้นได้คะแนนเยอะขึ้นไปสอบอัปเกรดตัวเองได้ ทั้งหมดนี้เป็นการอัปเกรดอนาคตให้คุณมีทางเลือกมากขึ้น และสามารถสนุกกับการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ยังไม่หมดพิเศษเฉพาะนักเรียนในคอร์สนี้ของผมมีแจก Notion Template และสอนวิธีการใช้ Notion ในคอร์สนี้ด้วย ถ้าอยากไปให้ถึงทุกเป้าหมายในชีวิตแบบเร็วขึ้น แล้วก็ยั่งยืนเนี่ยมาเจอกับผมในคอร์ส Fast Brain Fit Brain จำแม่นเรียนรู้ไวพิชิตได้ทุกเป้าหมาย และเจอกันในคอร์สครับ